โอ้ย น่าจะ เห็นบ่ รูดซิปก่อน โอ้ย นี่ตอนออกมาได้อันนี้พี่น้อง ป้าได้ โอ้ย นี่ ทั้งนั้นเลย เห็ด เห็ด เดี๋ยวเอามาโชว์ เอามาโชว์ โอ้ย เบิ่งเด้อ คนก็แฮงมาจอดรถเนาะ ก็พ้อดอกอันนี้อยู่กลาง อันอยู่ริมพอดีพี่น้อง ดอก โอ้ เอามาย่าง เอามาย่าง อันนี้ โอ้ย เบิ่งแหน่ เห็ดอันนี้แหม อู้ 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 เห็ดมันปูเต็มเลย เบิ่งแหน่ คักหลาย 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 เนี่ย พี่น้อง ป้าสิให้เบิ่ง โอ้ คักบ่ โอ้ย เทเด้อบาดนี้ เท หลายคัก หลายคัก โอ้ พุ้นน่ะ คิดว่าบ่มี เต็มเลย เออ ปาดนี่ ได้เอามา อันนี้อยู่นี่ เบิ่งดอกนี่ <laughs> เฮ้ย เอาไป มีใบแมงลักอยู่ เห็นบ่ ขาวชู้เนี่ย โอ้ ได้หลายอยู่เด้อ พี่น้องเอ้ย เนี่ย ดอกนี่ ดอกนี่ <laughs> ดอกใหญ่อยู่ เก็บง่ายอยู่ มันดอกใหญ่ เอ้ย เป็นจั่งใดเนาะจ้า เนี่ย เห็ดผึ้งขาแดง นี่ก็สิมาล้างนะพี่น้องเนาะ แกงใส่ใบแมงลักบ่ จักหน่อยพอได้กิน เออ นี่ เห็ดอันนี้ เป็นไงล่ะ โอ้ย งามคักเนาะจ้ะเนาะ ทำความสะอาดแล้วบัดนี้ เออ เตรียมมาพร้อมเรียบร้อย โอ้ย อากาศดีอยู่จ้ะ อากาศดี นั่นล่ะจ้ะ บ่มีหยังหลาย เอาเห็ดมาอวดแล้วก็สิบ๊ายบายเด้อจ้ะเด้อ เออ สิเอาไปแกงเนาะจ้ะเนาะ ป้าพรกราบขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ ที่เข้ามาให้กำลังใจซึ่งกันและกัน พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า บ๊ายบายสู่ผู้สู่คนทั่วโลก ร่ำรวยเงินทองเด้อจ้า หอม หอม หอมกลิ่นเห็ดเพิ่น คักคักคัก